ครับสวัสดีครับครับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องค้าที่คนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวกาแฟครับช่วยเล่าประสบการณ์การกินสินค้าของกินแล้วเป็นแบบนี้ครับ
ดีมากครับคืออย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นวิทยาทานความรู้
ใช่ครับ ครับ
คือตัวเนี้ยมันมีตั้งแต่ถั่งเช่า
ครับ
เนี่ยเราก็รู้ว่าดีมากๆแล้วก็แพงมากๆแล้วก็มีโสม
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีทีเด็ดคือหอยนางรม
ใช่ครับ
ของต่างประเทศ
ครับ
ทีนี้ตัวเนี้ยคือเราทานแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะครับไม่เหนื่อย
ครับ
นะครับแล้วถ้าถามว่าในเรื่องของ เราเป็นผู้ชายสูงอายุ
ครับ
การหลับนอนก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะถ้าเราหลับนอนแล้วมันไม่สู้อย่างเงี้ยเราก็แย่นะเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องพยายามให้เรารู้สึกว่า
สำคัญใช่ครับ ครับผม ครับผมครับ
เรายังหลับนอนได้
ครับผมครับ
ถ้าอยากจะทราบว่าวันนี้อาจารย์เองเนี่ยอายุเท่าไหร่
ครับผม
73เต็มย่าง74
73ย่าง74ครับครับ
ยังกินกาแฟอยู่
โอ้ครับผมแล้วหลังจากใช้ ดูกล่องกล่องเท่าไหร่นะครับ
นี่ขวดที่สองเลย
กล่องที่สองนะครับครับ
นะเพราะอาจารย์เพิ่งมารู้จักที่นี่
อ๋อครับผมครับ
ว่า
เอ๊ะก็ขออาจารย์เชิญชวนครับคนที่เคย อยากให้ร่างกายสุขภาพกลับมาแข็งแรงกลับมาเป็นหนุ่มนะครับก็ลองให้อาจารย์เชิญชวนครับคนที่ต้องการกาแฟ
ครับผมโอเคสำหรับเราผู้ชายนะครับอันนี้เฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงห้ามทาน นะครับเฉพาะผู้ชายทำให้เราเนี่ยหนึ่ง พละกำลังเราดีขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย นะครับแล้วก็ มันปรับสมดุลของร่างกายเพราะเราก็มีอายุแล้วนะ
ครับ
ถือว่าตัวนี้ใช้ได้ครับแล้วก็สำหรับคนตั้งแต่อายุ40เนี่ยจริงๆแล้วจำเป็นต้องทานเพราะว่า 40มันเริ่มเพลียแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยชีวิตในครอบครัวดีขึ้น
ครับ
ความรักดี
ครับ
นะครับ
ครับ
ก่อนนั้นนะนะโอเคครับ
ครับ ครับผมอยากกลับมาเป็นหนุ่มครับได้ทำแข็งแรงเป็นหนุ่มคงความเป็นหนุ่มต่อไปครับกาแฟช่วยได้ครับครับ
ได้